สุริยคราสคราสสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่ในเกมชิงเพชรอย่าใจร้อนภาคหนึ่งนะครับ เราจะมาเล่นกันในด่านนครวัดเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในภารกิจวันที่เก้านะครับ โอเคไปเลยครับ กินอาหารก่อน เติมพลังก่อนออกรบ อีกสักนิดนึงแล้วกัน เอาหมดเลยแล้วกันอะ ให้พลังเต็มเปี่ยมไว้ก่อน ก่อนจะลุยสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดี เปิดฝั่งนี้อ่ะ งั้นก็ต้องใช้สองก้อน ในการผลักลงมาสิเนี่ย เข้าใจละ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มานี่ เจ็บตัวตลอดอ่ะ เขาขอสองก้อน อ่ะ เปิดได้แน่นอน อ่ะโอเค เปิดได้แล้วก็หีบเยอะจังวะ แต่ก็ดีครับ ด่านนี้มีเพชร เพชรแดง เพชรส้มตั้งห้าก้อนเนี่ย เยอะมาก ผมยิ่งจะเก็บซื้อสไปเดอร์แมนอยู่นะ เพชรแดง ใช้ ใช้ภาพปกเป็นรูปสไปเดอร์แมนมาตั้งนานแล้ว ตั้งหลาย อี พี แล้ว แต่สไปเดอร์แมนของจริงยังไม่มีเลย โคตรแย่เลยนะ ต้องใช้อะไร ก้อนนี้อ่ะ ได้ ผมเอาก้อนนี้ เย้ย พลาด พลาดอย่างไม่น่าให้อภัย ขออนุญาต โอ้ เริ่มใหม่เลยเหรอ เออ มันเป็นความประมาทของผมเอง โทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ มันต้องตัดหญ้าออกก่อนครับ นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออย่างนี้ เขาจะให้เราปลดอย่างนี้ครับ แล้วก็ลงมาตัดหญ้าออกก่อน อย่างนี้ มันถึงจะทำได้ โอเค กลับไปเก็บของเหมือนเดิมก่อนนะครับ พลาดเอง ไม่ได้ดูให้ดี ด่านง่ายๆยังพลาดได้อะ ไม่อยากนึกเลยว่าด่านยากๆจะผ่านยังไงวะเนี่ย ขนาด ขนาดด่านแค่เนี้ย ด่านแค่นี้เรายัง เรายังงง เรายัง ยัง เรายังโดนหลอกได้เลย มา ลองดูกันอีกที โอเค แล้วผลักลงไป มันก็จะกลิ้ง โอเค ปึ๊บปั๊บ อ่า เขาให้เก็บช่องนี้ โอเค อันนี้น่าเก็บจัง แต่ว่า มันจะใช่หรือเปล่า ผมชักจะไม่มั่นใจ ใช่แหละ ก็ทำอย่างนี้ไง ไม่ให้ตก เพราะว่าถ้าตกไปเราก็จะกลับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ งั้นก็ทำไม่ให้ตก แล้วเราก็จะกลับ ใช่ เราก็จะกลับไม่ได้ จริงด้วย อืม กลับไม่ได้จริงด้วยวะ โอ้ย โห เริ่มใหม่ ตายละ งั้นขอตัดเลยครับ ช่วงนี้ โอเคครับ แก้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้อาจจะเป็นทางที่เราไม่สมควรตัด จนกว่าจะได้ จนกว่าจะได้ อ่า กุญแจทอง ค่อยย้อนกลับมาตัดแล้วกันนะครับ โอเค กลับไปไขกุญแจที่เดิม มา ดูดิ ถ้าได้กุญแจทองถึงค่อยตัดไง จะได้ประมาณว่าเราจะไม่กลับมาทางเดิมอีกแล้ว เราค่อย เราค่อยตัดนะครับ น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ เมื่อตัดตอนนี้ ใช่ เมื่อตัดตอนนี้จะเป็นทางที่ดี เมื่อเรา เมื่อเราไม่กลับไปแล้ว จะเป็นผลดีมาก เยอะมากเลย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บ อ้าว เก็บซะละไม่ทัน นี่ไง วิเคราะห์เลยครับ มีก้อนหินกี่ก้อน ก้อนเดียว มีเพียงก้อนเดียวที่สามารถกิ้งได้ งั้นต้องก็ต้องเอาเพชรมาใส่ตรงนี้หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง ตรงนี้ แล้วก็อันนี้หนึ่ง สอง รวมทั้งหมดหกก้อน หกก้อน เอ่อ หกก้อน งั้นก็นี่ไง หนึ่ง สอง ตรงนี้ เอาจากตรงนี้ หนึ่ง สอง โอ้ย อย่ายุ่งดิวะ กัดจังเลย อย่ายุ่ง อืม โดนกัดบ่อยเหลือเกิน อันหนึ่ง แล้วก็ตัดตรงนี้ดิ จะได้ลมลงไป สอง อ่า แล้วจะดันยังไงวะ ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวลอง ลองคิดดีๆว่าทำยังไงมันถึงจะกิ้ง มันถึงจะกิ้งได้ ลองคิด คิดอย่างนี้ดูก่อน ต้องหาทางทำให้มันกิ้งให้ได้เลยครับ เอ่อ ไอ้สองตัวนี้มัน มัน มันไม่กิ้งอยู่แล้วล่ะ งั้นก็ เปิดทางให้กิ้งนี้ดิ ก็สิ้นเรื่อง ก็สิ้นเรื่องใช่ไหม ถ้าเปิดอย่างนี้ อ่า กัดดีจังเลย แล้วก็ปลดสองจุดนี้ เต็ม โอเค จากนั้นเราก็ให้ไอ้นี่กิ้งไปฝั่งโน้น เอ่อ อืม มันจะกิ้งใช่ไหมเนี่ย มันก็ไม่กิ้งดิวะ แกยากแล้วเว้ย ไม่กิ้ง ไม่กิ้ง เจ็บตัวไปรัว ไม่ได้วะ อยากฆ่างูพวกนี้เหลือเกิน อย่างนี้ไหม ฮึบ แล้วก็ตัดไอ้สองช่องนี้ออก เอานี้ อุ๊ย อย่ากัด อื้อหือ เกือบไป อ่า นี่ มาฆ่าให้ตายสักตัวดิ อืม มันไส้นานละ ฆ่างูทิ้ง สบายใจมาก อ่า ทีนี้ก็ ถ้าเราตัดอันนี้ออก มันก็จะกลิ้ง เออ แล้วก็มีก้อนหินอยู่ข้างหน้า มันก็ เราก็ เราก็ใช้การทุบ แล้วก็ต้านไว้ โอเค อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ เออ โอ้โห เสียเวลาเวลา ไม่มีอะไรเนาะ ต้องย้อนกลับเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องย้อนกลับ อย่านะ อย่ามามุกอะไรแบบนั้น โอ้ย กลับทางไหนวะ มันชี้ลงล่างนะ ผมกลับทางไหนวะ ย้อนกลับไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้เหรอ กลับได้ เอ้ย ห้องลับ อาจจะมีประตูไหนสักประตูหนึ่ง เดี๋ยวหาทางเปิด อ้อมออกฝั่งไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ยังไม่เคยมาเหรอ ตายหาละ เท่าที่ผมจำได้งูแดงตีห้าครั้ง งูเขียวตีสิบครั้งนะ แล้วผมฆ่างูแดงก่อน แต่มันก็เป็นตัวที่จัดการง่ายดีนี่นะ เอาเลยดีเปล่านะ อ่ะ ปล่อยให้กัดไปเลย โอ๊ย กัดตายต่อเลยกัน ตายหาแล้ว ฆ่างูแดงก่อนยังไงก็ได้ โดยการทุบแล้วกัน ฆ่าโดยการทุบ หลบก่อน มันจะไล่นะครับ งูแดงมันชอบไล่ น่าจะตีตายง่ายอยู่งูแดง ห้าครั้งก็น่าจะจบนะ อืม อ้าว สามครั้งเอง โอเค เมื่อทั้งหมดนี้ตายแล้วแล้วก็ ก็จะได้จัดการง่ายหน่อย วิ่งพร้อมกันเหรอ อ้าว แต่ตายตัวเดียววะ เดี๋ยวอยู่ตรงกลางดิ มาอยู่ตรงกลางเร็ว มาอยู่ตรงกลาง นั่นแหละสวย จะวิ่งกลับทำไมล่ะวะ ไปต่อสิครับ ใหญ่ โอ้ยตกใจ มีก้อนหินต้านไว้ นึกว่าจะไปไม่ได้ซะละ เพชรส้ม เพชรแดง ผมเพิ่งเก็บไปได้แค่ก้อนเดียวเอง ด่านนี้มีเพชรเยอะด้วย ได้สองก้อน เกลือ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ แอปเปิล ไข่ได้เหรอ ไข่ได้ก็ นี่มันผ่านเลยเด็ อะไรกัน ผมยังได้เพชรไม่ครบเลย เดี๋ยวนะครับ ใครจะจบก็สามารถจบได้เลยนะครับ ตอนนี้ แต่ผมขอตามหาที่เหลือเพิ่มก่อน ผมมั่นใจว่ามันยังมีอีกเยอะ มากๆ ถ้าต้องการ ถ้าทุกคนต้องการ มันยังมีอีกเยอะ สำหรับเพชรเหล่านั้น แถวนี้ต้องมีห้องลับสักที่หนึ่ง นี่ไง ขึ้นข้างบน นี่ไง แล้วจุดลับอีกจุดหนึ่งที่ผมจำได้ว่ามันจะมีจุดลับอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะ ลองไปหาดิ แต่จำได้นะว่ามีอีก มีอีกที่หนึ่งอ่ะ เรายังมองเห็นอยู่เลยตอนนั้น ต้องมี ต้องมี มาแล้วไม่อยากเสียเที่ยวอ่ะ อยากเอาไปให้ครบเลย แต่ถ้าใครอยากจบเลยก็ออกประตูได้เลยนะครับ สำหรับจุดนี้ นี่นี่นี่เห็นไหม มันมีห้องลับอยู่ข้างหน้า แสดงว่ามันต้องมี นี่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  นี่ครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนวะ ตรงนี้ป่ะ เข้าไหนวะ ก็อยากจบแล้วแหละ แต่ว่าหาห้องลับยังไม่เจอเนี่ย ไปดูดิ เพชรอีกสองก้อนต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยครับ แถวนี้เหรอ ลองเจาะดู เจาะฝาเจาะกำแพงดู นี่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 เจอแล้ว โอ้โห บังเอิญมาก เข้ามาได้ละ เรียกว่าเดินชนกำแพงเป็นว่าเล่น ผมจะเจอได้ เจอได้สักทีครับ จะได้ออกสบายใจ ยังไง อี พี นี้ก็ยาวแล้วล่ะ ยาวสักนิดหน่อยจะเป็นอะไรไป โอเค ออก เอาออกยังไงนะ ออก ออกยังไงนะ เมื่อกี้เราออกทางไหนวะ เอาทางนี้ โอเค ขึ้นมานี่ แล้วก็ขึ้น ไม่ได้ ขึ้นทางนี้ ไม่ได้ ขึ้นตรงนี้ โอเค จะจบอย่างสบายใจได้ของครบครับ ได้ของครบ ได้ของครบ ได้ของครบแล้วก็สบายใจได้ครับ ก็จะได้ผ่านอย่างสบายใจทางนี้ปะวะ ลืมอีกแล้ว โอเค ผ่าน ครับก็ได้เพชรม่วงครบนะครับ เพชรส้มครบครับ เจ็บไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง กดเริ่มใหม่ เจ็ด ครั้งนะครับ แต่ก็ผ่านครับ โอเค คลิปนี้ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้มาเจอกันต่อ อี พี หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บายครับผม